ครับผม
หนึ่งสองสามฮึบ
กินนั่นนะครับลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงครับผม ครับสวัสดีครับมาเจอผม OhmPiang กันแล้วนะครับเราอยู่กันในรายการทำอาหารเด็กเอง อี พี สี่นะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรที่พิสดารผมได้คิดค้นเมนูใหม่ขึ้นมาเป็นเป็นเป็นไส้กรอก แต่ไส้กรอกปกติไม่น่ากินครับผมไม่อร่อยครับก็ต้องหาวัตถุดิบลับกันแล้วผมก็คือกาแฟนะครับผมแต่อาหารที่ผมจะทำในครั้งนี้ก็คือเป็นอาหารเช้านะเหมือนไส้กรอกกาแฟตอนเช้าก็กินได้นะครับผม มันก็คง ถ้าเราเอามาผสมกันน่าจะอร่อยเหมือนกับอาหารเช้านะผมจะเป็นยังไงจะอร่อยขนาดไหนหรือจะไม่อร่อยแล้วเจอกันครับผม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะปรุงวัตถุดิบของเรานะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะผมก่อนที่จะทำวันนี้เราได้มีแขกรับเชิญมาร่วมทำอาหารกับเราวันนี้ครับผมขอเชิญคุณชันวิทย์วิจันทร์ครับผม
เปิดตัวอย่างหล่อ
ก็แนะนำตัวหน่อยครับผมเป็นควายมาจากไหนครับผม
เป็นเชฟจากอิตาลีนะผม
ผมก็อยู่บ้านนอกครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมวันนี้อาหารจะทำอะไรกันนะครับผมวันนี้
ทำมื้อเช้านะผม
มื้อเช้าใช่มื้อเช้ามันมีกาแฟกับไอ้พวกไส้กรอกแต่ว่าไข่ดาวเราจะไม่ทำได้เดี๋ยวอ้วกแตกอีกเหมือน
ไส้กรอกนะครับ
อี พี ที่แล้วนะผมเดี๋ยวต้องรอให้แบบกระทะมันร้อนหน่อยนะครับผมละลายกาแฟลงไปฮะห่อเดียวไม่พอต้องเอาสักสองห่อนะครับผมเป็นการที่เราต้มกาแฟในหม้อครั้งแรกในประเทศไทยนะครับผม
เฮ้ยเหมือนน้ำไอ้เนี่ยพรวนดินแดงอะ
ผมว่าเพื่อให้รสชาติมันอร่อยใส่น้ำตาลเพิ่มครับผมผมว่านี่มันเป็นเกลือน้ำตาลผมไม่ทราบเหมือนนะ
ลองชิมดูดิ
คุณชาญวิทย์ลองชิมหน่อยครับผม ชิมด้วยมันเป็นเกลือน้ำตาลครับ
ลิ้นไม่ค่อยดี
เอาชัดๆนะครับผม
ลิ้นไม่ค่อยดีครับผม เกลือน้ำตาลครับ
อืม น่าจะเป็นน้ำตาลนะผมน้ำตาลน้ำตาลหลายปีนะ
<laughs> คิดว่าเมนูนี้อร่อยไหมครับ
ครับผม ก็น่าจะอร่อยนะครับเป็นอาหารสำหรับมื้อเช้าทุกคนนะครับผม
นี่ก็คือไส้กรอกที่มาจากอินโดนีเซียครับผมมาจากอูฐครับผมเราก็ได้ไปเอาไส้อั่วของมันมาทำเป็นไส้กรอกให้ทุกคนกินนะครับผมโอ้ยสีมันน่ากินมากครับผมเอาครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยกันเลยดีกว่าครับผม
ร้อน
นะครับผมก็นี่ก็คือเราจะทำซอสพิเศษนะผมวันนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของรายการเรามาเซอร์ไพรส์นะครับผมเราจะไม่ใช่แค่ทำอาหารเราจะมีเกมให้เล่นด้วยครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีสมาชิกหลายคนนะครับผมหาผู้โชคดีสักหนึ่งคนมารับประทานอาหารอันนี้ของเรานะครับผมและคนที่โชคดีมากที่สุดก็คือจะได้ถูกลิ้มลองกับเครื่องซอสพิเศษของ OhmPiang ก็ว่าได้ผมในโลกนี้ไม่มีใครทำคุณคิดว่าคุณจะโดนไหมครับผม
ไม่น่าโดนไม่น่าโดน
และนี่ก็คือฉลากที่เราจะเอาไปจับเพื่อมาชิมอาหารของผมนะครับผมแต่ว่าคือเรามีเพื่อนอยู่สิบคนใช่ไหมครับอยากแกล้งแบบสักคนนะครับผมคุณเต้ยนะแบบในรูปนี้คือคุณเต้ยนะผมเขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อแล้ว ไม่น่าโดนไม่น่าโดนไม่น่าโดนขออนุญาตเกล้งนะครับผมผมจะทำฉลากขึ้นมาหนึ่งกระป๋องนะผมจะเขียนรายชื่อทุกคนที่มานั่งในโต๊ะอาหารของผมเขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อนะและเราจะจับฉลากกันว่าใครจะโดนไม่น่าโดนนี่นี่คือเจ้าพ่อแห่งทำซอสลับนะผมไม่ต้องเขินอายไม่ต้องเขินอายสบายสบาย
ใส่อะไรแปลกๆเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาเยอะๆเยอะๆ
เอาเยอะๆครับผม
คิดว่าไอเติ้ลจะโดน
โดนแน่นอนมึงอะ
เขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อนะ ผมว่าเล็งเชฟอิตาลีผมใครใครจะโดนนะผม
ฐานวิทย์ฐานวิทย์
ใส่กาแฟไปเลยนะ
มึงยันเช้าแน่บอกดีด
เขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อนะ โอ้โห
โอ้โห
สมน้ำสักนิดนะครับผมถ้าไม่สมน้ำนี่มันดูมันจืดๆนะไม่รู้สมน้ำให้มัน เป็นซอสหน่อยนะผม
ยันเช้าบอกเดียวดีดดีดอือหือแดงเถือก
เชฟเขาคิดขึ้นมาเองนะผมเขาที่ใส่เพิ่มนะผมเขาที่ใส่
สมองนี่มีแต่อาหารตัวเอา
ทำให้ใครกินทำให้ใครกิน
อิตาลีอิตาลี
อิตาลีคือเขาเขาคิดว่าเขารอดนะผมเขาคิดว่าจับฉลากครั้งนี้
อิตาลี
ช่วงนี้ไปเข้าวัดดวงดีร้อยเปิด
จะรอด เขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อนะ ซอสมันก็อุอูแบบบ้านเราก็เรียกว่าอุจจาระอยู่แล้วนะผมแต่จะอุจจาระเพิ่มไหมนะผม
มึงทำอ่ะมีแต่ความชิบหาย
โอ้คนโชว์ครับผมเออ
อ่า โอ้โหนี่ครับสูตรเด็ด
อย่าไปสนใจเดี๋ยวกูได้กิน
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up.
เอานะครับผมก็อาหารของเราก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมไส้กรอกต้มกาแฟสูตรอะไรไม่รู้ไม่ทราบเหมือนเป็นอาหารเช้าของทุกคนนะผมเป็นอาหารน่ารักนะผม
เดี๋ยวกูได้กิน
ก็คือนี่เราก็มีเชฟมาจากอิตาลีผมชื่อเชฟครับผม
ชาญวิทย์ครับผม
กับคน test หนึ่งคนนะผม
เชฟเตยเชฟเตย
เขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อนะ ก็คือนี่ก็เป็นซอสนรกของเรานะผมและเดี๋ยวเราจะหยิบฉลากครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายโดนไอ้ซอสนรกก่อนหรือเราจะมา test กันก่อนสามคนว่ารสชาติที่เราทำแบบปกติมันอร่อยไหมครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนให้เกียรตินะผมผมจะเป็นชิมเป็นคนสุดท้ายผมจะให้ผมเชฟเต้ยชิมก่อนนะครับผม <laughs> ตามใจไม่ต้องเกรงใจผมตักหนึ่งชิ้น กินแล้วเคี้ยวครับผมอุ้ยอร่อย
อร่อยนะ
เกินเกินไปครับผมโอ้โหรสชาติมันใช้ได้ครับผมเชฟตั้งจากอิตาลีครับผมชิมนะผมเชฟอิตาลีขอสองนะฮะ
อร่อยนะ ผมมากละลายในปาก
ละลายในปากด้วยท่านผู้ชม
ไม่ได้อย่าไปทำกัน
แต่ผมจะเป็นคนชิมนะผมชิ้นเน้นๆนะผม เฮ้ยมันกินได้เฮ้ยไม่อร่อยทีนี้เราก็ได้ชิมกันไปที่เรียบร้อยครับผมก็ถึงเวลาอันพิสดารของเราผมพิตตี้มา เพื่อไม่เฝ้าเขย่านะผมให้เขาเขย่าก่อนนะผม พิตตี้จับเองนะผม
ตะดำดำแต่
ดังๆครับดังๆ คุณคิดว่าคุณจะโดนไหมผมไม่น่าโดนไม่น่าโดนเขียนชื่อมาตั้งสิบชื่อนะคนโชว์ครับผมคุณเต้นะครับผมความรู้สึกเป็นไงครับผม โอเคครับผมก็เมื่อกี้เราได้จับฉลากไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ใครครับผม
ไอ้กูนี่แหละ
อ๋อได้เขานะผมที่รายการเขาพูดมากนิดหน่อยครับผมก็ผมบอกได้เลยว่าเกมแบบนี้ให้เข้าใครออกใครครับผมชื่อนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเชิญชิมครับผมชิมลงไปแล้วผม
มาเยลโล่
เอ๊บเคี้ยวเคี้ยวผมเคี้ยวเคี้ยว
ช่วงนี้ไปเข้าวัดดวงดีร้อยเปิด
จะโดน เคี้ยว เคี้ยวกลืนครับผมกลืนกลืนครับกลืน กลืน กินเคย ชิ้นที่สองนะผมเออ
กันใจกันใจ
เคี้ยวผมเคี้ยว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 คำเดียวผมขอคำเดียวผมก็ขอคำเดียวหมดเลยผมก็จัดให้นะผม
เทหมดเลย
พี่หมดเลยผมไม่เข้าไหนผม
จิ้มแบบหลายๆอันรวมกันเลย ตั้มฮึบ
กินนั่นนะครับลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงครับผม เคี้ยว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 
ไม่น่าโดน
นี้จะโดน
ช่วงนี้ไปเข้าวัดดวงดีร้อยเปิด
ภารกิจของของคุณคุณเต้ยนี่ไม่ไม่ไม่ผ่านนะผมรอบนี้ไม่ผ่านนะผมแต่ขอฉลากนะผมขอฉลากนะผมผู้ชมครับเรามีเฉลยอะไรมาเล่นกันหนึ่งตัวนะผมขอฉลากนะผมฉลากมาดูว่าฉลากนี่มี
ว่าใครยังเหลืออยู่บ้างครับเต้ยครับ
เต้
เต้ยครับ
ย
เต้ยเต้
ผมเต้
เต้
ย
ยครับผม
ยเอาเต้ย
เต้
เต้ย
ยเต้ยอีกแล้ว
โอ้ยเต้ยอยู่วะ
เต้ยอีกแล้ว
เต้ยมา
เต้ยอีกแล้วครับผมเต้ย
เต้ย แหมทีมงานผิดพลาดครับ
เป็นไงครับผมรู้สึกมีความสุขไหมครับ อย่าคิดจะแกล้งคนอื่นนะครับผมขอความรู้สึกนะผม
เฮีย
ครับ
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมากวันนี้เราก็เล่นเกมกันมามากพอแล้วผมวันนี้ผมก็ต้องขอฝากส่งท้ายเพียงเท่านี้ผมผมกับคุณเต้ยที่เป็นผู้โชคร้ายนะผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะผมฝาก subscriber นะผมฝากกดติดตามในเฟซใน YouTube เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้รวดเร็วนะผมแล้วเจอกันครับผมคลิปหน้าจะเป็นอาหารอะไรจะเป็นคลิปที่มันตลกและมันฮาขนาดไหนนะผมกับผม OhmPiang และทีมงาน Refresh จะพาทุกคนไปแห่งโลกแห่งความมันนะครับผมวันนี้ผมก็ขอกราบลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
บาย
โดนไหม
ไม่มีวัน ช่วงนี้เขาทำบุญบ่อยทำบุญบ่อย
<laughs> อะไรนะช่วงนี้อะไร
ทำบุญบ่อย เข้าวัดนี้ พระนี่บอกว่า นี่จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เวลาเล่นอะไรกับเพื่อนจะไม่เคยโดน พระบอกอย่างนี้เลย
สู้ก่อนต่อสู้ต่อสู้